สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังนะครับ อ่ารถ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันของผมเองนะครับซื้อมาได้สามปี นะครับ ได้ซ่อมหยังแน่ นะครับ เดี๋ยวจะเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง พอดี มีโอกาสเอามาไถ นะครับ ก็เลยถ่ายคลิป รถคันนี้ปีที่สามครับพี่น้อง เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวปัจจุบันก็จะเป็นตัว เอส พี ครับ เอส พี นี่จะเป็นตัวใหม่ล่าสุด สำหรับคูโบต้าเนาะ อ่าทางแถวบ้านผมนี่คูโบต้ารุ่น แอล ห้าสิบ นี่ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยล่ะนะครับผม ได้ทั้งไฮนะครับผม งานหน้านี่คูโบต้าเขาจะแก่งนะครับในเรื่องของงานหน้างานอ่าตีดินนะครับผม งานตีดินนี่ อ่ามันเป็นคาดแผ่นเดียวเนาะเวลาเราเหยียบคาดมันก็จะหยุดหยุดพร้อมเนาะ ผมว่างานงานหน้านี่ยกให้คูโบต้านะครับ ซึ่งคือจังเช่น เอ็ม ยู สี่เก้า หรือว่าจอห์นเดียร์นะครับ พวกนั้นเขาจะเหยียบคาด อ่าเหยียบคาดแล้ว พี ที โอ เนี่ยเขาจะบ่หยุดทำงานเนาะ มันก็จะมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ผู้ผู้ขับคือกันครับ ผู้บ่เคยขับก็อาจจะว่ามันขับยากแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมนี่ผมว่ามันก็ มันก็ถือว่าปกตินะครับ มันก็บ่ยากพอปานใดดอกผมว่า แต่ว่าถ้าเป็นงานปั่นงานหยังสิผมว่า คูโบต้าคูโบต้า แอล ห้าสิบ นี่ได้เปรียบอยู่ครับ งานปั่น ซึ่งถ้าเป็นงานหน้านี่ก็ หม้องใดเราล้มนี่ก็ อ่าคูโบต้านี่เขาก็จะ ไปได้ดีกว่าเพราะน้ำหนักตัวเขาเบากว่านะครับผม แต่ว่าถ้าเจอหน้าแบบดินหนืดๆเหนียวๆจั่งซี้ นะครับ ก็จะสู้รถที่มีน้ำหนักหลายกว่าบ่ได้นะครับผม เช่นเอาจอห์นเดียร์มาไถนะครับ หน้า ที่ อ่าแบบว่าเฟืองหนาๆน้ำหลายๆนะครับผมอ่าเช่น เอ็ม ยู สี่เก้า จั่งซี้มาไถ มันก็จะไปได้ดีกว่ารถที่มันเบานะครับผม แต่ว่าเวลามันล้มมันก็จะหนักแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ ผานหาเป็นผานหาหน้าซาครับ ช่วงผานสิบสามนิ้วครึ่ง บ้านผมนี่จะเน้นเป็นผานหาครับ เพราะว่า ทางแถวนี้เพิ่นจะเน้นเป็นงานไร่ครับซะส่วนใหญ่ไถพรวน ส่วนใหญ่จะเป็นงานไร่ครับ งานนาก็ บ่บ่ได้เน้น ในเรื่องของ เอ่อ ก้อนขี้ไถปานใดนะครับ เพราะว่าเป็นนาแห้งครับทางนี้ เพราะว่าถ้าพันหกไปไถไร่จั่งซี้ก็ ถ้าเจอหญ้าหนาหนามันก็สิบ่ค่อยลงคือผานห้านะครับ ใบพานใบยี่สิบสี่นิ้วครับ ผานห้าใบยี่สิบสี่นิ้ว เอาเดี๋ยวสิเว้าปัญหาสู่ฟังครับ รถสามปี ซื้อมาได้ซ่อมหยังแหน่ครับ อ่า คันนี้นะครับ ปัญหาที่ผมเจอคือ อ่า อันแรกเลยนี่คือ ที่ซ่อมหนักๆแหน่ก็สิเป็นเฟืองไดหมูครับ เฟืองไดหมูรูด รอบหนึ่งแล้วนะครับผม มันก็ ถามว่าโทษรถมันก็โทษรถบ่ได้ครับ มันก็ มันก็เป็นที่ การดูแลรักษาเราแหล้ว ของผมตอนนั้นมันอัดจาระบีบ่เข้านะครับผม อัดจั่งใดมันก็บ่เข้านะครับ ให้ช่างมาเบิ่งเพิ่นก็ว่ามันปกตินะครับผม พอได้ ได้บ่โดนนะครับผม มันเป็นตั้งแต่แรกแรกพู้นแหละนะครับ เวลาเอียงซ้ายเอียงขวานี่มันสิมีเสียงดังอยู่คานหน้ามันนะครับ พอมันดังแล้วปุ๊บนะครับผม เข้ามาปีเริ่มปีที่สามนะครับ ปีที่สาม อ่า ตอนแรกนี่เป็นตั้งแต่สี่เดือนแรกครับ สี่เดือนแรกนี่ยังบ่ บ่มีปัญหาหยัง นะครับ แต่ว่ามีเริ่มมีเสียงนะครับ เวลา อ่า เพลามันเอียงซ้ายเอียงขวาจั่งซี้มันสิดังนะครับ เหมือนคล้ายคล้ายมัน เอ่อ เหมือน เหมือนลูกยางมันสีกันกับเหล็กนะครับผม มันดัง นะครับ เข้าปีที่สามมาเฟืองไดหมูรูดครับ ไปยกล้องดีดีช่วงงานเร่งๆพอดี เฟืองไดหมูรูดนะครับ เบิดไป อ่า หมื่นสาม นะครับ ซ่อมศูนย์ครับพี่น้อง ช่วงนั้น อ่า บางคนก็สิบอกว่าเป็นหยังคือบ่ตัดต่อเอานะครับผม ช่วงนั้นนั่น อ่า แถวช่างแถวนี้ส่วนมากเพิ่นเวลาช่วงเฮ็ดมันเพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ดให้นะครับ เพราะว่างานผมก็เร่ง ผมก็เลยจำเป็นต้องเอาเข้าศูนย์ครับ เพราะว่าศูนย์นี่เพิ่นจั่งใดเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนยกชุดอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่า ส่วนมากเขาจะบ่เน้นตัดต่อนะครับ ทางศูนย์เพิ่นก็เฮ็ดเป็น เอ่อ เปลี่ยนเบิดชุดให้เลยนะครับ ยกชุดเบิดหมื่นสามพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นมันเลือกบ่ได้ครับ เพราะว่า หน้างานมันกำลังเร่งครับช่วงนั้น ถ้าท่าช่างก็คือสิบ่ได้เฮ็ดนะครับ เพราะว่าทางนี้เพิ่นก็ปลูกมันปลูกหยังนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องฟ้าวนำงานคือกัน นะครับ ปัญหาที่สองครับ คือฝาไฮซึม นะครับ ฝาไฮนี่ของผมนี่ยกสองเทื่อ ผมก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นหยังมันคือซึมนะครับ ฝาไฮ ยก ยกสองเทื่อนะครับ ปัญหาที่สอง นะครับ ก็คือเก่าครับ ช่างศูนย์ออกมาเฮ็ดให้ <laughs> นะครับ อันนี้คือ คือยกฝาไฮ นะครับ ยกขึ้นมาก็ติดกาวใหม่ก็ ก็หายเลยครับ เท่าซุมื้อนี้ เท่าซุมื้อนี้ก็ยังบ่ บ่เห็น บ่เห็นซึมอีกนะครับ แต่ว่า ที่เปลี่ยนดู๋ดู๋แหน่ก็จะมีซีลครับ ซีลเพลานอน ซีลเพลานอนนี่ อ่า เปลี่ยนสามเทื่อ นะครับ เปลี่ยนอยู่สามเทื่อ <coughs> ที่ได้เปลี่ยนสามเทื่อเพราะว่าดินมันเข้าครับพี่น้องล้างบ่สะอาด นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ซีลมันรั่ว นะครับ แล้วก็ไปติดลมนะครับแช่น้ำโดนโพดจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้ดินให้หยังมันเข้านำนำนำข้างซีลมันนะครับผมก็คือว่าล่ะพี่น้องมันก็เป็นตามสภาพการใช้งานล่ะ อันนี้เราก็บ่ได้โทษรถนะครับผม ผมก็เปลี่ยนซีลเอ่อ สามสามบ่แม่นสาม สามสามรอบนี่คืออ่ามีข้างหนึ่งสองรอบข้างหนึ่งรอบหนึ่งซี้นะครับที่เปลี่ยน นะครับนอกนั้นก็ เอ่อจะมีซีลเพลาตั้งซีลเพลาตั้งนี่เปลี่ยนเทื่อหนึ่งนะครับสองข้างพร้อมกันเลย รั่วคือกันครับ ซีลเพลาหลังนี่ก็ เอ่อได้เปลี่ยนแล้วสองข้าง ดันดินลงมาได้อำ ดันดินลงมา ได้เปลี่ยนสองข้างครับข้างซ้ายข้างขวา จอดไว้ซื่อๆนี่ครับช่วงหน้าฝนยามนี่ล่ะปีกายนี่ ไหลออกครับพี่น้องขี่มาหน้า <laughs> มามาอุ่นเครื่อง กับหัวครับ หัวก็เปลี่ยนใหม่ ใบมีดนี่ก็ได้ตัดใหม่เด้อครับพี่น้องตัดบูทใหม่แล้วหลวมของเดิม เพราะอันเก่ามันสลักมันน้อยเนาะมันหลวมไป นี่ของใหม่ครับ ใหญ่กว่าเก่าผมเอา สลัก ของพวกที่เขาใส่กับรถจอห์นเดียร์นะครับมาใส่ มันก็ใหญ่ขึ้นมันก็แน่น นะครับบ่ค่อยโยก ใบมีดก็ตัดให้มันงำมาขนาดจักหน่อยหนึ่งครับ จั่งไถดี จั่งดันดีนะครับผม นะครับปัญหาหลักก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของของซีลนี่แหละพี่น้องที่เปลี่ยนบ่อยนะครับ นอกนั้นก็ซ่อมหนักก็สิมีแค่ อ่าเฟืองในหมูนะครับผมนอกนั้นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอีกเลยนะครับ อ่าลูกปืนเพลาหยังสิแตกก็ก็บ่มีเด้อพี่น้อง ก็บ่มีครับ ปัญหา ก็บ่ถือว่าหนักหนาครับส่ำนี้ มันก็ตามการใช้งานของเราแล้วก็การดูแลรักษาของเรานำครับ นะครับดีบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับคนใช้นะครับผมเราดูแลรักษาดีมันก็ทนครับ ท่อเดิมพี่น้องบ่ได้ <laughs> บ่กล้าใส่ท่อแต่งคือเขา มันเสียงดังครับเวลาเฮ็ดงานยามคืนนี่ มันหนวกหูครับ มันบ่คือรถเทอร์โบนะครับถ้ารถเทอร์โบเรามาใส่มันก็สิพอฟังนะครับผม คันรถแบบบ่มีเทอร์โบมาใส่มันอยากดังแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ นี่แหละครับผมปัญหาที่เจอกับมีบ่หลายครับนี่ซ่อมหนักคือขั้นเข้าหนานะครับอ่าเฟืองไดหมู ตอนนั้นก็จะเป็นพวกของซีลนะครับฝาไห้ นะครับ ที่ว่า อ่าพวก แขนยกหักยังสิก็ยังก็ยังบ่เจอเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าผมบ่ได้ใส่หางใหญ่แห้งนะครับผมผมใส่ส่วนมากใส่หางมากับรถนะครับ เวลาตั้งหางตั้งหยังผมก็บ่ได้ อ่าตั้งแบบยกสูงๆนะครับคันยกสูงมันอยาก แพ้แขนครับเฮ็ดให้แขนหักเร็ว นะครับปัญหานี่แหละครับผมมีประมาณนี้นะครับก็บ่ถือว่าหนักหนาปานใด นะครับ แต่ว่าถ้ามันหนักคือมันหนักอ่าในเรื่องของ ที่เฮากำลังเฮ็ดงานอยู่หน้างานละพังนี่แหละครับผมคือมันหนัก <laughs> นอกนั้นก็บ่มีปัญหาครับ ตอนนั้นยังดีเบิดเลย อ่าความทนหรือบ่ทนก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้เปลี่ยนก็คือเอ่อ สายพาน นะครับสายพานก็เปลี่ยนไปแล้วแบตนี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับจอดโดนครับพี่น้อง จอดโดนนี่แบต แบตเสื่อมครับ จอดช่วงหน้าฝนนั่นสิล่ะนะครับผู้ใดจอด โดนๆก็แนะนำให้ถอดขั้วแบตครับผม ถอดขั้วบวกออกนะครับ ถอดขั้วอ่าขั้วบวกออกนะครับแบตจังจังสีบ่บ่เฮาบ่ใส่นะครับผมเฮาจอดโดนๆนี่ผมแนะนำให้ถอดขั้วแบตออกนะครับ คันซั้นเสื่อมแท้ครับ อันนี้ ขนาดเปลี่ยนมาใหม่นี่จอดได้ เปลี่ยนปีกายนี่มั้งครับหม้อแบตปีที่สองเริ่มเปลี่ยนปีที่สองปกติก็แบตนี่มันได้เขารับประกันอยู่ประมาณสี่เดือนเนาะ มันก็ เบิดเบิดประกันก็เบิดพอดี <laughs> นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแบตมาใหม่แล้วนะครับผมซุมื้อนี้จอดโดนบ่ได้ครับจอดโดนซ้ำ อ่าจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็เริ่มแบตเริ่มโชว์นะครับ อ่าผู้ใดที่จอดอีหลีก็แนะนำ นะครับ ถอดขั้วแบตออกครับบ่ถอดขั้วแบตออกก็แนะนำให้ สตาร์ทอุ่นเครื่อง นะครับ สองสามมื้อเทื่อนึงสินะครับ แบตเฮาจังสิบ่เสื่อมนะครับผมประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาบอกปัญหาสู่ฟังนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงรักษาก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้อง นะครับบ่มีหยังหลาย <laughs> นะครับเอาท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ นะครับไว้นำแน่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ